ผู้หลงใหลในศิลปะเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกได้สัมผัสเสน่ห์ความงามของงานหัตถศิลป์จากศิลปินและช่างฝีมือไทย ที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์และผสานความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว เปิดให้ทุกคนได้ชมและเลือกช็อป ณ ไอคอนคราฟต์ ชั้น สี่ ไอคอนสยาม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
เป็นงานวาด Blue and White ครับ เป็นงานลายครามที่วาดเหมือนกับ วาดเหมือนกับ เอ่อ ในแบบโบราณ แต่ว่าเราใช้ลวดลายที่เป็นแบบร่วมสมัย ในงานชุดเนี้ยเราทดลองทำเป็นสี ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแบบไทย
เอ่อเอกลักษณ์ของแบรนด์เรานะครับ Another Cup ก็จะเป็นงานเซรามิก porcelain ครับคือทำจากดินขาวอ่าแล้วก็ เอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือการเราใช้เทคนิคการขูดพื้นผิวครับเพื่อสร้างลวดลายที่เกิดจากแสงและเงาเวลามันมาตกกระทบอะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะการขูดด้วยมือชิ้นต่อชิ้นเลยครับ
เอ่อเอกลักษณ์เฉพาะนะครับก็คืองานแต่ละใบครับจะไม่เหมือนกันเลยสักใบครับจะมีความเป็น free form ของแต่ละใบครับผม ใช่ครับแล้วก็ด้วยสีสันนะครับให้เข้าถึงกับผู้คนง่ายครับผู้คนสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
งาน POTTERY CRAFT The Art of Ceramic เป็นหนึ่งในแคมเปญที่เชิดชูศิลปินช่างฝีมือไทย ในด้านเครื่องปั้นและเซรามิก เพราะทุกแบรนด์ที่เข้าร่วมแคมเปญล้วนเป็นแบรนด์คราฟต์ไทยที่มีเอกลักษณ์ สามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์เติมความทันสมัยลงไปในงานหัตถศิลป์ไทยได้อย่างน่าสนใจ ทั้งในแง่ของการออกแบบ ฟังก์ชันการใช้งานและกระบวนการผลิต ควรค่าแก่การสนับสนุนและผลักดันให้เป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับของตลาดและกลุ่มลูกค้าในวงกว้างมากขึ้น